ชีวิตดีกว่ามาหาอะไรทำในกรุงเทพดีกว่า นะครับ และผมก็เข้ามาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กรุงเทพไม่อยากอยู่จันทบุรี พอรู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับ ก็เข้ามาอยู่กรุงเทพคิดไปคิดมาจะทำอะไรดีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะทำธุรกิจเครือข่ายเพราะว่ามีคนคนหนึ่งนะครับเขาแนะนำให้ผมรู้จักธุรกิจขายตรง วันนี้ เขาก็แอบมาในห้องนี้ด้วย เป็นคนแรกที่ทำให้ผมเข้าสู่วงการธุรกิจขายตรงตบมือพี่ชายผมหน่อย ไม่รู้ว่าแอบอยู่ตรงไหนแต่อยู่ในห้องนี้แน่นอน พอเห็นไลน์แล้วแอบมาดูแน่นอนนะครับพอมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมวนเวียนอยู่ในธุรกิจเครือข่ายในกรุงเทพเนี่ยนะครับเรียกว่าหลายบริษัท แล้วก็ทำอยู่หลายปีนะ แต่มันไม่ไปไหนสักที มันเหมือนจะได้จะได้มันเหมือนจะสำเร็จจะสำเร็จแต่มันก็ไม่สำเร็จ นะใจคิดเหมือนกัน ว่าอยากจะเลิกแล้วไม่อยากทำแล้ว อยากจะกลับไปหาอะไรทำอย่างอื่นดีกว่า แต่เขาบอกว่าถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนเราก็ไม่เจอโอกาส ถ้าเราจมปลักกับบริษัทเดิมๆแบบนี้ชีวิตเราจะไปถึงไหนถูกไหม เราก็ตัดสินใจไม่มีใครมาสปอนเซอร์หาเองก็ได้วะ ดีไหม ฉะนั้นผมก็เลยสอบหาเลยว่ามีบริษัทไหนที่มันใช่บ้าง ที่ทำแล้วมันจะเติบโตที่มันจะตอบโจทย์บ้าง โชคดีนะที่ปี56เนี่ย ผมมาเจอบริษัท Success More เจอพร้อมกับเพื่อนๆที่อยู่ในรูปนี่แหละนะนี่มีพี่เจี๊ยบด้วยมีพี่เบิร์ดมีพี่นิกด้วยนะครับแล้วก็มีคุณเหมียวด้วยนั่งอยู่ในห้องนี้มีอาจารย์วรานิชด้วยนะครับเห็นไหม